คอนเทนต์ต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือขนมวัยเด็กภาค3ต่างหากล่ะ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักขออนุญาตใช้พื้นที่ในคลิปนี้เพื่อขอบคุณ fan art ที่ส่งเข้ามานะครับ ขอบคุณน้องอภิวิทย์น้องปรินทิลา น้องกฤษณพงศ์น้องนุธารัตน์น้องกัญญนัทน้องกันอเนก น้องพิก SCH น้องรัชชานนท์น้องลักษิกาจากหนุ่งหนิง Channel รูป fan art น่ารักมากๆครับ พี่จะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลย ขอบคุณน้องๆทุกคนอีกครั้งนะครับ ทุกคนพร้อมกันไหม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ป่ะลุยกันเลย 1. สแน็คแจ็คสแน็คแจ็คเป็นขนมที่อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานตั้งแต่ก่อนพี่จะเกิดซะอีก ซึ่งสแน็คแจ็คเนี่ยเป็นขนมเพื่อสุขภาพทำจากถั่วลันเตาเดี๋ยวนะอ๋อพี่อ่านผิดทำมาจากถั่วลันเตาแท้ๆ 100%เป็นขนมวัยเด็กที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน แต่ไม่ใช่กับพี่ เพราะอะไรรู้ไหม 1. รูปร่างของสแน็คแจ็คเนี่ยมีความเหมือน หนอน ใช่ตอนเด็กพี่กลัวหนอนมาก 2. เวลาเปิดถุงสแน็คแจ็คพี่รู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นแปลกๆ ไม่ค่อยเหมือนขนมเท่าไหร่ แต่เรื่องที่พี่เล่าเนี่ยมันเป็นสมัยที่พี่ยังเป็นเด็กอยู่นะ ตัดภาพมาที่ตอนนี้พี่ชอบกินสแน็คแจ็คเหมือนทุกคนเนี่ยแหละ ยิ่งช่วงนี้มีรสชาติให้เลือกเยอะมากๆ ทั้งหอยเชลล์ภูเขาไฟ สเต็กไก่ซอสจิ้มแจ่ว กุ้งคั่วพริกเกลือ แกงกะหรี่ และรสอื่นๆอีกเพียบ แต่สมัยพี่นั้นมีรสเดียว เศร้ามาก ไม่งั้นพี่คงชอบสแน็คแจ็คไปนานแล้ว 2. ฮานามิ ขนมข้าวเกรียบกุ้งที่อร่อยข้ามกาลเวลามาจนถึงยุคปัจจุบัน แก่กว่าพี่ซะอีก สิ่งที่ผมชอบในฮานามิเลยนั่นก็คือ รสชาติกุ้งที่เข้มข้นเค็มสะใจ แต่ไม่เค็มจนเกินไปยังไงวะ เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบกินขนมรสชาติหนักเค็มเนี่ย นี่จะเป็นขนมที่ถูกใจคุณอย่างแน่นอน บวกกับความแข็งตัวของขนมที่เคี้ยวมัน และสู้ฟันเป็นอย่างยิ่ง ถ้าใครอยากบริหารฟันบ่อยๆ ไปลองกันได้ ส่วนสโลแกนของขนมฮานามิก็จำง่ายมากๆ นั่นก็คือฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน ตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะมันคืออะไรวะ แต่พอผมแกะห่อแค่นั้นแหละ เฮ้ย หมดได้ไงวะเอาภาพช้าทีดิ รวยเพื่อนจริงๆ แต่พอหมดปุ๊บ เพื่อนกินน่ะหาง่าย แต่เพื่อนจ่ายอ่ะหายาก 3. ลูกอมคูก้ารสนมอมอมเคี้ยวเคี้ยวคูก้าคูก้าถ้าคุณเคยได้ยินประโยคนี้แสดงว่าคุณไม่เด็กแล้วนะครับ สโลแกนที่พูดไปเมื่อกี้เป็นสโลแกนของคูก้าลูกอมรสนมแสนอร่อยที่ผมกินบ่อยมากตอนเป็นเด็กขอเล่าย้อนกลับไปในสมัยก่อนที่ประเทศไทยมีลูกอมแค่ไม่กี่ยี่ห้อเท่าที่ผมจำได้เนี่ยมีแค่ซูกัสกับคูก้าเองมั้งที่ดังๆและซูกัสเนี่ยก็ด้านเป็นรสผลไม้อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าพี่ไม่ชอบผลไม้ดังนั้นก็เลยเหลือแค่คูก้าอันเดียวที่พี่กินได้ซึ่งตัวคูก้าเองเนี่ยมันก็อร่อยของมันอยู่แล้วเวลาอมเข้าไปจะได้กลิ่นนมหวานๆนัวๆพี่จะอมไปเรื่อยๆช้าๆซึมซับความอร่อยของลูกอมเหมือนอยู่ในทุ่งหญ้าบนเทือกเขาสูงกับฝูงวัวมากมาย ฟิน คุณตำรวจครับผมเจอคนบ้าพูดอยู่คนเดียวไปชั่วโมงแล้วครับ 4. ชีโตสก่อนจะเข้าเรื่องนี้ขอแต่งตัวให้เข้ากับธีมนิดหนึ่งชิง แฮ่พูดเรื่องชีโตสก็ต้องเป็นพี่เสือชีต้าสินี่คือขนมชีโตสขวัญใจเด็กไทยสมัยก่อนโดยเฉพาะรสชีสที่ผมกินแทบจะตลอดเวลาผมขอใช้คำว่าอร่อยเลียนิ้วเลยทีเดียวด้วยตัวขนมที่มีชิ้นไม่ใหญ่มากมาพร้อมกับเนื้อขนมที่มีหลายระดับทำให้เวลากัดเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกไม่เบื่อกินได้เรื่อยๆบวกกับผงชีสที่สมัยก่อนเนี่ยเคลือบขนมมาบอกเลยว่าแค่หยิบเนี่ยก็ติดนิ้วแล้วเลียแม่มและที่สำคัญเนี่ยชีโตสมัยก่อนมีของเล่นแถมมากับขนมด้วยนั่นก็คือเหรียญโปเกมอนนั่นเองเดี๋ยวเรื่องของเหรียญโปเกมอนเนี่ยจะมีการเล่าอีกครั้งนะครับในซีรีส์ของเล่นวัยเด็กขนมก็อร่อยของแถมก็น่าสะสมบอกเลยหมดยังไวแม่งเอ้ยซื้อไม่เคยทัน 5. เมนทอสเย็นใจแน่จริงถ้าจะบอกว่าเมนทอสเป็นลูกอมก็ไม่ใช่จะบอกว่าเป็นหมากฝรั่ง ก็ไม่เชิงเพราะเมนทอสเนี่ยเป็นลูกอมที่ต้องเคี้ยวถึงจะได้รสชาติดังนั้นผมขอให้เมนทอสเป็นลูกครึ่งระหว่างลูกอมกับหมากฝรั่งละกันเมนทอสในสมัยที่ผมจะเป็นเด็กเนี่ยเป็นขนมที่เด็กๆไม่ค่อยกินกันเยอะน่าจะเป็นเพราะว่าเมนทอสรสมิ้นท์เนี่ยกินเข้าไปแล้วเผ็ดแสบมากแห่ ไฟออกจากปากเลยทีเดียวซึ่งในยุคแรกๆเนี่ยเมนทอสมีทำออกมาแค่2รสชาติเท่านั้นนั่นก็คือรสมิ้นท์กับรสผลไม้รวมซึ่งผมมีปัญหากับเมนทอสรสผลไม้รวมมากๆเพราะผมอยากกินแค่บางสีเท่านั้น สีเหลืองไม่กิน สีเขียวไม่กิน สีชมพูไม่กินโอ้ยสีส้มอยู่ไหนวะซื้อมาทั้งแท่งได้กินจริงแค่ 3-4 เม็ดเองแต่พอโตขึ้นมาผมก็เห็นเมนทอสเนี่ยโด่งดังมากๆจากการที่มีคนเอาเมนทอสเนี่ยเข้าไปใส่ในโค้กแล้วก็ตุ้มเกิดเป็นน้ำพุโค้กขึ้นมา 6. ตะวันที่ผ่านมาช่องเบิ้มซ่าเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงขนมมากมายหลายแบบในประเทศไทยแต่ถ้าเรานึกถึงขนมที่มีความเป็นไทยมากที่สุดผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยต้องนึกถึงขนมตะวันอย่างแน่นอนตะวันเป็นขนมที่อยู่กับคนไทยมาไม่นานมากมีรูปร่างเป็นทรงสามเหลี่ยมแต่ไม่ใช่สามเหลี่ยมธรรมดาต้องบอกเลยว่าสามเหลี่ยมที่มีความหนาเป็นพิเศษทำให้เวลากัดเนี่ยมันกรอบสะใจไม่แพ้ขนมยี่ห้ออื่นเลยบวกกับราคาแสนถูกที่ขายแค่ถุงละ5 บาทแถมให้ปริมาณเยอะทำให้ตะวันเป็นขนมที่ได้รับความนิยมในหมู่เด็กๆเป็นอย่างมากอีกหนึ่งจุดขายที่ทำให้ตะวันเป็นขนมขายดีในประเทศไทยนั่นก็เพราะว่ารสชาติส่วนใหญ่ของตะวันเนี่ยเป็นรสชาติแบบไทยๆทั้งกุ้งกรอบลาบแซ่บหมึกสามรสน้ำพริกล้านนาแซลมอนแซ่บนัวจะเห็นได้เลยว่ารสชาติแต่ละอันของตะวันเนี่ยแฝงความเผ็ดมานิดๆและไม่สามารถหากินที่ขนมยี่ห้ออื่นได้แน่นอน 7ตูมตาม นี่คือขนมที่น่าตกใจที่สุดเพราะมันคือตูมตามนั่นเอง ตูมตามเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบรูปสี่เหลี่ยม มีสีเป็นสีเหลือง ถ้าเกิดใครเคยได้ลองกินเข้าไป จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าผงเยอะชิเป่งเพราะเพียงแค่เรากัดเข้าไปเนี่ยขนมตูมตามก็จะแหลกสลายกลายเป็นผงข้าวโพดแสนอร่อยทันทีอย่างกับธานอสดีดนิ้วพอกินขนมหมดคุณก็สามารถเอานิ้วเนี่ยรูดผงตูมตามที่เหลืออยู่ภายในถุงมาเลียได้อีกด้วย บอกเลยว่าอร่อยกว่าตัวขนมซะอีก ซึ่งรสชาติของตูมตามที่เราเคยกินกันเนี่ยก็คงจะเป็นรสซุปไก่ใช่ไหมถุงแบบนี้เลย แต่มีใครรู้ไหมครับว่าตูมตามจริงๆแล้วมีทั้งหมด3รสชาติด้วยกันเฮ้ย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 อย่าว่าแต่คนดูเลย พี่ก็เพิ่งรู้ตอนทำคลิปตูมตามนี่แหละ จริงๆแล้วตูมตามอะครับมีอีก2รสชาตินั่นก็คือรสบาร์บีคิวกับรส corn sweet milk ถุงแบบนี้เลย ใครที่เคยลองแล้วมาเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง ส่วนใครที่ไม่เคยลองไปหามาลองกัน 8 โคลอน ขนมบิสกิตโรลสอดไส้ที่มีขนาดเล็กเล็กมาก เล็กจนอยากจะเทใส่มือสัก10 ชิ้นแล้วยัดเข้าปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเพราะมันอร่อยมาก มาพร้อมกับครีมที่มีรสชาติต่างๆ ทั้งโคลอนครีม โคลอนช็อกโกแลต โคลอนสตรอเบอรี่ ซึ่งครีมของโคลอนเนี่ยก็นุ่มละมุนอย่างกับก้อนเมฆแถมรสชาติก็ไม่หวานเกินไปทำให้รสชาตินุ่มๆ ใส่มือสัก10 ชิ้นแล้วยัดเข้าปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกินได้เรื่อยๆ วิธีการกินโคลอนมีหลายแบบ กินทั้งชิ้น กินครีมก่อนแล้วค่อยกินบิสกิต หรือจะเป็นแบบผมก็ได้ก็คือกินครีม แล้วโยนบิสกิตทิ้ง อย่ากินทิ้งกินขว้างสิ ประวัติความเป็นมาของโคลอนเผื่อใครยังไม่รู้ว่าเจ้าโคลอนเนี่ยมาจากญี่ปุ่น ตอนนั้นเกิดเหตุพายุไต้ฝุ่นทำให้คนเนี่ยต้องวิ่งหนี แต่เจ้าไต้ฝุ่นลูกนี้พัดเข้าฟาร์มเลี้ยงโคนมทำให้วัวในฟาร์มเนี่ยลอยขึ้น คนที่วิ่งหนีหันมาตกใจเลยตะโกนว่าเฮ้ยนั่นมันโคลอนนี่นะ อันนี้พี่โมนะอย่าเชื่อพี่ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับขนมวัยเด็กภาค 3 ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบจริง ๆ แล้วยังมีขนมอีกหลายอันเลยนะครับที่พี่ยังไม่ได้ทำใครมีขนมอันไหนที่อยากดูในภาคต่อไป สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปของพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ